สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคเช้านะครับ จีนที่นี่ถามว่าเดินไหมเดินนะครับ เดินระดับหนึ่งนะจีนเดินระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็สังเกตครับชุดเช้ามาบ่าย 3 วัน 4 วันติดครับ ตั้งแต่วันศุกร์ครับ 4 วันติดนะครับ และเมื่อวานเด้งศูนย์เลย แล้วเจาะด้วยนะครับ โอเคครับ บ่ายเรื่องของบ่าย ฟังเช้ากันก่อนนะครับ วันนี้ฮั่งเส็งปิดตลาดนะครับฮั่งเส็งปิดตลาดก็เหลือแค่จีน ไต้หวันนิเคอิเช้านะครับ ก็เหลืออยู่ 3 หุ้นเนาะช่วงเช้าเนี่ย โอเคครับ จีนประจำวันที่ 1 วันนี้หวยรัฐบาลออกนะครับ ใครเล่นเลขอะไรขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่านนะครับ จีนเช้าเด่น 5 ครับ เจาะครับ 05 15 55 65 75 แล้วก็ 95 ครับ ร้อย เดี๋ยวค่อยบอกครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมครับ ยังไม่ได้กดติดตามนะ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ กดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้ครับ และท่านจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงนะครับ และกรณีนี้ข้อนี้สำคัญเลย ถ้ามีโฆษณาในแต่ละคลิปนะครับ รบกวนอย่ากดข้ามเนาะ เป็นการสนับสนุนช่องผมนะครับ ด้วยการดูโฆษณาครับ 3 นาที 5 นาทีว่ากันไปครับ แต่ถ้า 10 นาที 20 นาทีเกินไป อันนั้นก็มากเกินไป ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ โอเคครับ มัดศูนย์ครับว่ามัดศูนย์นะแป๊บนึงนะผมดูแป๊บนึงศูนย์ โอเคครับ มัดศูนย์ครับ ถ้ามันมาจะมาแนวคือ 05 7595 ใช่ 7595 0515 05 0555 นะผมจะไม่ผิด ไอ้คู่ที่ผมจับส่วนมากถ้าจะมาบนล่างครับ ผมว่าน่าจะเป็นไทย5ถ้าไทย5มันจะไปไทย5บนล่าง เน้นไปที่รูดกันเลยครับ ถ้ารูดเนาะรูด ถ้ารูดก็ยังไงก็เด้งครับ ถ้ากรณีมันมาไง <laughs> ขอขอบคุณทุกท่านครับ รวยๆครับ